สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผักกาดหอม พูดถึงเรื่องราวของ การทำงาน สำหรับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็แน่นอนแล้วครับไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือคุณชัชชาตินี่แหละครับ ผักกาดหอมให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่าชัชชาติยังไม่ผ่าน เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คงรู้แล้วสินะครับว่าก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งเนี่ยมันต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยทีเดียว นี่ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ลองย้อนกลับไปดูกับเรากันนะครับช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าชัชชาติฟีเวอร์ขึ้นมา สาเหตุก็เป็นเพราะว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยมีการหาเสียงด้วยมิติใหม่นะครับคือไปไลฟ์ ทุกที่ที่ไปคนตามดูนี่เป็นหมื่นเป็นแสนกันเลยถึงกับมีการยกย่องว่าชัชชาติคนเดียวเนี่ย สามารถที่จะประชาสัมพันธ์ได้เก่งกว่ารัฐบาลทั้งคณะเก่งกว่าพรรคการเมืองทุกพรรคด้วยซ้ำไป ชัชชาติเนี่ยแค่ไลฟ์นะครับไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วครับคนก็แห่มาดูก็เป็นแสนแล้วนะครับในขณะที่รัฐบาลเนี่ยใช้เงินนับล้านเพื่อการประชาสัมพันธ์งานปรากฏว่าคนดูแค่หลักสิบ เวลานั้นเนี่ยนะครับแกนนำพรรคพลังประชารัฐเนี่ยถึงกับยอมรับเลยว่าประชาสัมพันธ์สู้ชัชชาติไม่ได้ โซเชียลก็พากันชื่นชม ยกเอาสมัยมหาห้าขันอย่างพลตรีจำลองศรีเมืองเมื่อตอนหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ด้วยการใช้ฝาเข่งเนี่ยนะครับมาทำเป็นป้ายหาเสียงแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันระหว่างชัชชาติกับพลตรีจำลอง เรียกว่าสร้างภาพพจน์แบกระดินกันเลยนะครับชัชชาติเนี่ยไลฟ์ ปรากฏว่าประสบความสำเร็จครับได้เป็นผู้ว่ากทมชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์กันเลยทีเดียว ทีมสื่อสารของชัชชาติเนี่ยก็ประกาศความสำเร็จเป็นเพราะว่ากลยุทธ์ในการสร้างความเชื่อใจพูดน้อยแต่ทำมาก และประชาชนก็รู้วันนี้ผู้ว่าทำอะไร ก็ดูจากการไลฟ์นั่นแหละครับไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าการหาเสียงของชัชชาติเนี่ยมีนโยบายในการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างน้อยๆถ้าไปเปิดดูนะครับสิบสี่ข้อกระจายอยู่ในหมวดโครงสร้างดีและสิ่งแวดล้อมดี สิบสี่ข้อที่ว่านี้คืออะไรคือลดความเสี่ยงจุดเฝ้าระวังน้ำท่วมทันทีแก้ปัญหาพื้นที่ต่ำห้าสิบเขตขุดลอกแล้วก็ทำความสะอาดท่อระบายน้ำ สามพัน กิโลเมตรกวดขันจับปรับการทิ้งขยะลงแหล่งน้ำอย่างจริงจัง มุ่งเป้าติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียต้นทางเพิ่มการขุดลอกคลองรองรับฝนทันฤดู ยังไม่หมดนะครับยังมีเรื่องของการเพิ่มแก้มลิงธรรมชาติพื้นที่รับน้ำให้กรุงเทพปรับปรุงซ่อมแซมแก้ฟันหลอคันกั้นน้ำริมแม่น้ำและก็คลองสายหลักทบทวนแผนการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเลบางขุนเทียนเซ็นเซอร์สูบน้ำไม่ต้องรอขอกุญแจทบทวนแผนการก่อสร้างอุโมงค์ยักษ์ความคุ้มค่าการลงทุนและประสิทธิภาพการแก้ปัญหาน้ำท่วม ทบทวนแผนก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียรวมและเชื่อมต่อท่อรวบรวมน้ำเสียที่มีอยู่เดิมแจ้งเตือนฝนตกล่วงหน้าแม่นยำ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย คือสิ่งที่ชัชชาติพูดหาเสียงเอาไว้ตอนก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง และตอนนี้เป็นยังไงครับ ผักกาดหอมบอกว่าผ่านมาสี่เดือนแล้วนะครับกับการลงสนามจริงเนี่ยประชาชนรู้ใช่ไหมครับว่าชัชชาติเนี่ยทำอะไรและทำได้จริงหรือไม่ คำถามนี้ไม่ต้องตอบกันแล้วครับเพราะว่าชัชชาติกับทีมงานเนี่ยเพิ่งจะตอบไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง สิ่งที่ชัชชาติตอบก็คือว่าต้องมีการปรับปรุงเรื่องการสื่อสารให้มีความชัดเจนมากขึ้นกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับมาสะท้อนว่ายังไงรู้ไหมครับมาสะท้อนว่าคนประชาสัมพันธ์ตัวเองเก่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะสื่อสารกับคนอื่นเก่งเสมอไปนะครับซึ่ง ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงพอสมควรเลยทีเดียวคือในยามที่ประชาชนเนี่ยวิกฤตต้องประสบกับภัยน้ำท่วมเป็นสัปดาห์เป็นสัปดาห์ แต่ผู้ว่ากทมเนี่ยกลับมีปัญหาเรื่องการสื่อสารกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าพื้นฐานของปัญหานี้เนี่ยมันมาจากความเชื่อมั่นในตัวชัชชาติว่าเป็นคนเก่งเป็นคนแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีมันก็เลยทำให้เกิดจุดอ่อนขึ้นมาคือเรื่องของการประสานงานนั่นแหละครับ เอาละหรือแม้กระทั่งคำตอบจากรองผู้ว่ากทมอย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวิดากมลเวช คือการสัมมนาเชิงปฏิบัติการประเมินความเสี่ยงถอดบทเรียนและก็การจัดเตรียมข้อมูลเพื่อจัดทำคู่มือการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตของกรุงเทพมหานครขึ้นมาเพื่อจัดเตรียมกลไกการบริหารจัดการในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตของกรุงเทพมหานคร ถ้าตั้งคำถามขึ้นเนี่ยนะครับว่าดีหรือไม่ที่จะสัมมนาขึ้นมา คำตอบก็คือดีครับ การทำคู่มือการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตของกรุงเทพเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ เพียงแต่ว่ามันผิดเวลาไปหน่อยหรือเปล่าเอาง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกัน การแจ้งเตือนฝนตกล่วงหน้าแม่นยำวันนี้ทำได้ไหมคำตอบคือทำไม่ได้ ตรงไหนวิกฤตประชาชนต้องยกของขึ้นที่สูงด่วนเนี่ย มีการเตือนไหมครับ ก็ไม่เตือน เราถึงได้เห็นรถจมน้ำเราถึงได้เห็นน้ำท่วมข้าวของที่ขนไม่ทัน แล้วก็ยังเป็นเรื่องปกติที่เห็นกันมาโดยตลอดนะครับทั้งๆที่เรื่องพวกนี้เนี่ยสี่เดือนมันควรจะเห็นผลได้แล้วเอาละครับแน่นอนครับ การแก้ปัญหาน้ำท่วมเป็นเรื่องที่ยากเพราะลำพังกทมอย่างเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าหากรัฐบาลกลางไม่ช่วยก็ไม่ได้แต่การเตือนให้ประชาชนได้รับความเสียหายน้อยที่สุดเนี่ยมาอยู่ในวิสัยที่ทีมชัชชาติ ซึ่งก็อ้างมาตลอดนะครับว่าศึกษางานมาล่วงหน้าสองปีแล้วก่อนการเลือกตั้งทีมงานชัชชาติเนี่ยสามารถทำได้ครับ แม่พูดไปแล้วมันก็ปวดใจเหมือนกันนะครับชัชชาติเนี่ยบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่กรุงเทพน้ำท่วมแต่เป็นกรุงเทพบางส่วนเช่นลาดกระบังบางเขนดอนเมืองแต่กรุงเทพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้ำไม่ท่วม นี่คือคำพูดชัชชาตินะครับ ผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ อย่าเล่นคำเลยครับมันเสียชื่อเปล่าๆน้ำท่วมกรุงเทพมันก็คือน้ำท่วมกรุงเทพนั่นแหละครับจะเขตไหนก็ตามถ้ามันอยู่ในกรุงเทพมันก็คือกรุงเทพ เหมือนน้ำท่วมกรุงโซลเกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วว่าน้ำท่วมกรุงโซลผู้คนทั่วไปเนี่ยไม่มีใครเข้าไปตีความนะครับว่ามันจะจมมิดกันทั้งกรุงโซลอ่ะไม่มีหรอกครับ หรือว่าจะเจอโหมดทำงานจริงๆแล้วถึงกับไปไม่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อย่างเช่นกระสอบทรายอุดท่อนี่ก็อีกเรื่องนึงชัชชาติเนี่ยไม่เข้าใจต้องไปถามคนโน้นคนนี้ว่ากระสอบทรายอุดท่อระบายน้ำที่เขตลาดกระบังเนี่ยมันเป็นวิธีการบล็อกน้ำในถนนจริงหรือเปล่า โอ้โหไปถามเขาอย่างนี้นะครับพอได้คำตอบก็ยังไม่เชื่อเลยต้องไปถามอีกคนหนึ่งถ้านี่คือชัชชาติตอนที่หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยก็ช่างมันนะครับไม่เป็นไรไม่สนใจ แต่นี่คือชัชชาติตอนเป็นผู้ว่ากทมแล้ว ตอนที่กำลังแก้ปัญหาน้ำท่วมกทมอยู่เนี่ยถามแบบนี้ถือว่าสอบตกนะครับ น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่บอกว่าเอาอยู่รู้หรือเปล่าครับว่าเขตดอนเมืองเขตสายไหมเนี่ยกระสอบทรายมันลงไปอยู่ในท่อเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องการบล็อกเพื่อไม่ให้น้ำเหนือเนี่ยมันมุดเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพชั้นในนั่นแหละครับ สมัยนั้นผู้ว่าสุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยต้องรบกับคนในพรรคเพื่อไทยเรื่องนี้เหมือนกันก็ไม่ใช่ใครอื่นแล้วครับ คือปลอดประสบสุรสวดีซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลชุดนั้นนั่นแหละครับเถียงกันอย่างนี้แหละเรื่องที่ให้เอากระสอบทรายออกแล้วก็ชี้นิ้วสั่งบอกว่าต้องเอาออกภายในเวลาสิบห้าวัน ก็อย่างที่ทราบกันนะครับตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลกลาง ช่วยอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกครับเอาอยู่จนต้องถอยร่นจากดอนเมืองซึ่งปีนั้นธเนศวีรศิริขออภัยที่เอ่ยนาม เป็นเลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ธเนศยืนยันบอกว่าเทคนิคกระสอบทรายมาบล็อกน้ำเพื่อสูบออกเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำได้และกทมก็ดำเนินการถูกต้องแล้วจริงๆมันก็เป็นวิทยาศาสตร์นี่นะครับ นี่แหละครับเอาแค่วิธีการแก้ปัญหาน้ำท่วมแบบพื้นๆที่ทำกันมานานแล้วเนี่ยแต่ว่าชัชชาติเกิดอาการไม่อยากจะเชื่อขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละ ฝนยังตกอีกเป็นเดือนนะครับอย่าลืมกรุงเทพยังมีโอกาสท่วมอีกหลายเขตนะครับอย่าลืมแต่เอาละในฐานะคนกทมเนี่ยก็คงต้องรอฟังกันต่อไปนะครับว่าชัชชาติในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะช่วยอะไรคนกรุงเทพได้บ้างนะครับ